พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์
ช่วงพ่อลูกปั่นโปรสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังคงพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับโปรเด็ดๆร้านเด็ดๆที่เขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นที่คุณเนี่ยฟังแล้วคุณต้องตามไปร้านแรกในวันนี้นะครับชื่อว่า Bake Republic นะครับผมตั้งอยู่ที่โครงการสามเสนวิลล่าถนนราชพฤกษ์นั่นเองนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นหลักของทางร้านนะฮะซื้อครัวซองเนยสดหนึ่งชิ้นนะฮะแล้วก็เครื่องดื่มนะทุกเมนูยกเว้นอิตาเลียนโซดายูสุ coffee ครับแล้วก็ coconut coffee นะในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะผู้ชมตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะฮะอย่าลืมไปใช้กันนะและโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเรานะฮะอย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยซื้อครัวซองครบสามชิ้นนะฮะรสชาติใดก็ได้แถมฟรีทันทีครัวซองเนยสดครับหนึ่งชิ้นมูลค่าแปดสิบ บาทตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า และเมนูแนะนำของทางร้านนะฮะก็จะมีเมนูแรกครับเป็นครัวซองเนยสดแท้จากฝรั่งเศสเลยนะเมนูที่สองครับเป็นครัวซองซอสชูชีต่อมาครับเป็นครัวซอง loaf นั่นเองนะฮะเมนูแนะนำสุดท้ายนะครับเป็นเครื่องดื่ม Rose Story นะฮะเป็นกุหลาบออร์แกนิกจากไร่ของทางร้านนั่นเองนะฮะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะที่น่าสนใจเลยคือร้าน Bake Republic เนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวนะที่ทำต่อแบบรุ่นสู่รุ่นเหมือนเล่งหงเลยท่านผู้ชมเอ้ยบอกเลยครับว่าร้านเขาเนี่ยเน้นคุณภาพอย่างดีนะและครัวซองเนี่ยเนยสดของทางร้านเนี่ยเป็นครัวซองเนยสดแท้จากฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็ทำแบบ homemade สดใหม่ทุกวันนะท่านผู้ชมฝากเอาไว้เลยนะครับกับร้านนี้เลยฮะ Bake Republic นั่นเองนะฮะร้านเขาตั้งอยู่ที่โครงการสามเสนวิลล่าถนนราชพฤกษ์นั่นเองนะฮะอย่าลืมนะไปใช้บริการโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเราด้วยเมื่อสั่งครัวซองสามชิ้นรสชาติใดก็ได้แถมฟรีทันทีครัวซองเนยสดหนึ่งชิ้นมูลค่าแปดสิบบาทตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกห้าติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ